ท่านผู้ชมลองถ่ายใหม่เบิ่ง โอ้ หม่องนี้ก็สิเป็นทางขึ้นก็ชันอยู่เด้อ ขึ้นมาบ่ได้ มื้อนั้นรถปูนขึ้น สิขึ้นมาเทบ้านหลังนี้ก็ติด ติดอยู่หั่นเคิ่งล้อเลย
บ่
บ่ขึ้นบ่ได้อะ นี่ก็สวนยางเด้อ
อ้าย ถ่ายหน้ากบ อ้าย ให้นั่งถ่ายหน้ากบ
นี่สวนยางนกร
ไอ้ป้านั่งถ่ายหน้ากอง
บ่ เพิ่นว่าให้นั่งขา เพิ่นอัน ให้เฮาขึ้นไปเร็วๆ ให้ฟ้าวเลย ฟ้าวเอิ้นแล้วก็ฟ้าวกลับ อันนี้แล้วก็รถมอไซค์เด้อครับนี่ รถมอไซค์ อันนี้ซูมออกแล้วเด้อ นี่ก็เป็นปู่ที่ผมอยู่วัดเขาสองยอดเด้อครับนี่ เดี๋ยวไปขึ้นไปถ่ายพระธาตุให้เบิ่ง แต่บ่รู้สิได้ไปถ่ายบ่ครับ อยู่สูงเติบอยู่เขาสอง สูงเติบจัดเลยอะตอนนี้นะ ลงไป 1 นาที แล้วก็ตอนนี้เขากำลังสิขึ้นไปทางศาลาเลยครับ ทางวัดเขาสองยอด เดี๋ยวอ่านป้ายก่อน เดี๋ยวอ่านป้ายก่อน
วัดป่าเขาสองยอด
มาอ่านป้ายด้วยครับ นี่ครับ โอเค ไป ตอนนี้มากันสองคน ไปเอิ้นนากรมาหาเฒ่าแก่
ลุงตุง
แม่นครับ ลุงตุง นี่ก็มากันสองคนครับ อีฝ่าย โอ้ 1 นาทีกูบอกแล้วเว้ย
เอาล่างนาที
กระทอด กระทะทอดสด อ่ะ กระทะทอดสดเลย เอาเลย
ถ่ายปลายางเลย ปลายางพญา
อันนี้ของตา อันนี้ของตาอึ้งนะครับ นี่ อันนี้ก็สวนตะยะเด้อ
ฮะ บ่ฉีกไปดิ
นี่ อันนี้ก็ต้นแมงคามนะครับ แต่บ่รู้สิลงมาบ่
นี่ของพระเด้อ พระให้
นี่ของพระเพิ่นให้เลี้ยงเด้อนี่ นี่มันตกลงมาจากต้นหม่องนี้นะ ที่ผมมาเอา เนี่ย ยอดสูงมาก เนี่ย ส่องเบิ่งอยู่หม่องนี้ก่อน ส่องเบิ่ง ส่องเบิ่ง ส่องเบิ่ง
ถ้าได้แมงคามอยู่ดีเด้อ
บ่มีตัวผู้ อ๋อ บ้าต้นแมงคามเรียงกันไปเลยเถอะ
ตัวแม่ ตัวแม่
หันไผอยากมาเอาก็ต้องขอปู่ก่อนเด้อ
ขอว่า ขอพระ
ปู่ขอก็ได้ เพิ่นให้อยู่ดอก
บ่ขายได้ยังมายัง
นี่ก็คนแล่น ป๊าด รถมีเป็นซาว นี่ซาว ซาวกว่านี่นะครับ ข้างเทิงก็มี เขามีฮอดรถตู้ที่นี่ อันนี้ก็หมาเด้อ
หมาวัดนะจ้า
หมาวัด ซื้อสามสี่ตัวพุ่น ตัวหนึ่งก็กินลูกเจ้าของ
บ่
รถหน้าได้นี่ รถหน้า รถหน้า ลงมา ลงมา รถหน้าได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยไม่เห็นหน้ามันรถนักเรียน รถนักเรียนได้เลยครับเนี่ย อันนี้ผมถ่ายคลิปอยู่ อยู่ที่หมองนี้ เขาก็ย่างกันมาเร็วเติบอยู่ ต่อแถวกว่าสิได้ตอนนี้นะ
ต่อแถวก็สิได้แล้ว
เออ ตอนนี้เอ้า โอ้ ขึ้นมาโคตร โอ้ โคตรเมื่อย นี่นะ คือไปเทิงพระธาตุปะ ไปเทิงพระธาตุกัน คิว ไปพระธาตุปะ พระธาตุ นี่ โรงทาน มาหากินเด้อพี่น้องเอ้ย เด้อ เด้อ โรงทาน นี่เป็นหม่องเทิงนี่ โต๊ะ นี่เป็นหม่องเทิง มันไปบอกแล้ว บอกว่าเดี๋ยวลงมา ก็จะเอาใส่กรอกกันนะ
เอา อย่าไปดูแต่โทรศัพท์ เดี๋ยวสิจกมาให้
น้ำหยังคะ
ใส่ก่อน น้ำเปล่าก็สิไปอยู่เทิงพุ่นเนาะ เทิงศาลาพุ่นแหละน้ำเปล่านะ แม่ก็บ่ได้
กินข้าวไหม
มีอยู่ดอกน้ำเปล่าอยู่เทิงๆ พุ่นน่ะ
น้ำเปล่าอยู่เทิง
เดี๋ยวบอกนักกิจเอาน้ำเปล่า ได้ช่วยเยอะบ่